สวัสดีค่ะ มาพบกับเสือหิวกับอีกหนึ่งคลิปแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาทำหมกเห็ดเข็มทองใส่ไข่กันนะคะ ก่อนที่เพื่อนๆจะไปรับชมวิธีการทำนะคะ ถ้าหากเพื่อนๆมีคอมเมนต์หรือคำแนะนำอะไรอยากให้เราทำอาหารอะไรสามารถส่งมาได้ที่ใต้คลิปเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ วัตถุดิบของเราก็มีใบแมงลัก เห็ดเข็มทองนะคะ ล้างทำความสะอาดแล้วก็ฉีกให้เป็นชิ้นๆนะคะ ไข่ไก่3ฟอง กระเทียม หอมแดง น้ำปลา น้ำตาลทราย ตะไคร้ พริกจินดาสีแดง ใบมะกรูดหั่นฝอยนะคะ และที่ขาดไม่ได้ก็คือวันนี้ใบตองค่ะ เดี๋ยวเราจะมาห่อหมกเห็ดเข็มทองกันค่ะ เดี๋ยวก่อนอื่นนะคะ ก่อนที่เพื่อนๆจะไปรับชมวิธีการทำนะคะ ฝากเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปอาหารดีๆจากเรา เดี๋ยวเรามาเริ่มตำตะไคร้ค่ะ ตะไคร้วันนี้เราใช้2ต้นนะคะ กระเทียมค่ะ เราใส่กระเทียมลงไปนะคะ 6 กลีบค่ะ หอมแดง วันนี้เราใช้2หัวค่ะ พริกจินดาสีแดง วันนี้เราใส่ประมาณ 10 เม็ดนะคะ เพื่อนๆก็สามารถใส่ได้เผ็ดตามชอบเลยค่ะ แต่วันนี้เราจะไม่ทำแบบเผ็ดมากนะคะ โขลกส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันเลยค่ะ โขลกให้แหลกประมาณนี้นะคะ เห็ดเข็มทองค่ะ เราฉีกให้เป็นฝอยๆนะคะ ให้เป็นชิ้น ไข่ไก่ค่ะที่เราเตรียมไว้ น้ำปลาค่ะ เราใส่น้ำปลา3ช้อนนะคะ น้ำตาลทรายค่ะ ตัดรสชาติด้วยน้ำตาลทรายนะคะ ประมาณครึ่งช้อนค่ะ เครื่องที่เราโขลกไว้ค่ะ เดี๋ยวเราคลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันเลยค่ะ ใบแมงลักค่ะ ใบมะกรูด นี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาห่อใบตองกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาห่อใบตองกันนะคะ ใบตองเราก็ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ตัด ให้พอดีนะคะ ถ้าเพื่อนๆใครที่ชอบทานเผ็ดจะใส่ลูกโดดก็ได้นะคะ นะคะห่อ ประมาณนี้นะคะ เอาไม้จิ้มฟันนะคะ กัดเลยค่ะ ก็ออกมาเป็นหน้าตาประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเอาใส่ในซึ้งนะคะ นึ่งนะคะ ใช้เวลาประมาณ 30 นาทีนะคะ เดี๋ยวเราจะทำแบบนี้จนเสร็จนะคะ เดี๋ยวเรามาห่อต่อไปเลยค่ะ หลังจากเราห่อเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามานึ่งกันใช้เวลานึ่งนะคะ ประมาณ 30 นาทีค่ะ ปิดฝาเลยค่ะ ค่ะ หลังจากที่เรานึ่งมาครบ 30 นาทีแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ หมกเห็ดเข็มทองใส่ไข่ค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูง่ายๆที่วันนี้เสือหิวนำมาฝากกันนะคะ ถ้าหากเพื่อนๆมีคอมเมนต์หรือคำแนะนำอะไรนะคะ สามารถส่งมาได้ที่ใต้คลิปเลยค่ะ ฝากเพื่อนๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปอาหารดีๆจากเราสำหรับวันนี้เสือหิวต้องขอขอบคุณมากและพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ